สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองไยเบอร์สุขสุขคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝนจั้นแนวจ้าพี่น้องจ๋าเมื่อนี้สาวฝนกับสิภาพพี่น้องนะคะมาดูถนนประเทศไทยนะคะมาดูความเจริญของประเทศไทยมาดูตึกกลาบ้านซ่องมาดูถนนมาดูทุกๆอย่างที่เป็นความเจริญของประเทศไทย เกิดจากคนไทยนะคะที่เกิดจากคนไทยทั้งนั้นนะคะไม่มีจากเศร้าต่างศาสตร์เลยนะคะวันนี้ถ้าจะมาเว้าถึงกรณีนะคะกรณีที่บบาวลาานะคะอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่เล่าระดับสูงคนหนึ่งนเนาะที่ออกมาคอมเมนต์นะคะที่มาคอมเมนต์ในส่องของสาวเล่าผู้หนึงเนาะบอกว่าที่ประเทศไทยจะเลิศเนี่ย เพราะว่าคนจีนมาสร้างให้บเมนบอกที่ประเทศไทยจเรเิญเพราะว่าคนจีนมาสร้างให้บเมนบอกอันนี้คือคอมเมนต์นะคะเขามาคอมเมนต์ในซ่องอาสาวเล่าคนหนึ่งนะคะที่เนี่ยมันก็นมาสะดุดนะคะมันมาสะดุดหูคนไทยหลายๆคนแล้วก็คนลาวนะคะจำนวนไม่น้อยนะคะคือ สาวผลนะคะไม่เคยได้ยินเลยนะว่าคนจีนเขามาสร้างอะไรให้ประเทศไทยนะคะเท่าที่รู้นะคะเท่าที่หูนะคะคนไทยเนี่ยเขาเก่งหลักสลดนะคะเขาไม่ยอมให้ใครมาสร้างอะไรหรือว่ามาทำอะไรเพื่อหวังผลอยู่ในประเทศของเขาหรอก นะค,ะคนไทยเขาสลาดนะคะคนไทยเขามีการศึกษาสาวฝนเคยทําคลิปแล้วนะคะว่าคนไทยเนี่ยมีมันสมองระดับโลกเลยนะคนไทยเป็นคนที่มีมันสมองระดับโลกเลยนะคะเคยสร้างเครื่องบินกับเคยเห็ดนะคะยิ่งประเทศไทยเนี่ยตึกลาบ้านซ่องถนนเนี่ย ไม่จําเป็นเลยที่สิต้องให้คนจีนมาสั่งให้ไม่จําเป็นที่จะต้องมาใช้เงินทุนจีนนะคะเป็นของคนไทยรุนล้วนนะคะเท่าทีสาวฝนหูนะคะประเทศไทยไม่เคยเป็นหนี้จีนนะคะประเทศไทยไม่เมลูกนหนี้จีนนะคะเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยจะไ่ให้ผู้ใดเขามาก่าวกายหรือว่ามาทาอะไรเพื่อหวังผลนะคะง่ายๆบมีทางนะคะตึก สูงๆถนนงามๆของคนไทยนะคะคนไทยกระสางเองพี่น้อง ะะวิศวกรไทยแรงงานไทยเงินทุนกับกองประเทศไทยนะคะส่วนรถไฟฟ้านะคะรถไฟฟ้าว่วเร็วสูงที่กําลังดาหมากันเนาะว่าให้คนจีนมาสั่งน่ะอันนี้กับเมรน,นะคะอันนี้ก็เป็นคนไทยนะคะมีพี่คนไทยหลายคนนะคะออกมาคอมเมนต์นะคะว่าไม่ไส่นะคะไม่ไส้คนจีนไม่ไส่เงินทุนจีนนะคะเป็นเงินทุนของไทยนะคะแรงงานกับเป็นแรงงานไทยนะคะ แล้วก็วิศวกรในการก่อสร้างคู่ควบคุมทั้งหลายเนี่ยก็เป็นคนไทยนะคะเงินไม่ได้หมุนออกไปต่างประเทศเลยนะคะเงินหมุนเวียนอยู่ในประเทศไทยเพียงแต่วานะคะคนไทยขอคําแนะนำจากผู้เซียวซ่านจากคน,คนจินไหมคนไทยก็แค่ขอ คำแนะนานะคะขอคําแนะนําจากผู้เซลซานของจีนในการกร่อสร้างถนนถนนรถไฟความเร็วสูงเั้นไหมส่วนอย่างอื่นอะเป็นของคนไทยหมดเลยนะคะแล้วก็ที่บอกว่าคนจีนอะอยู่ในประเทศไทยหลายกว่าประเทศเล่าอีกอันดันอาจจะซเมนเนาะเพราะว่าคนจีนที่เข้ามาอยู่ประเทศไทยเนี่ย เขาเขามาเป็นลอยๆปีเลยพี่น้องนะคะส่วนมากก็จะเป็นคนไทยเสื้อสายจีนนะแล้วก็โดยเฉพาะในกรุงเทพพี่น้องกรุงเทพนี่หลายหลายตยางอยู่ในกรุงเทพไหมตรงเยาวราชอ่ะพี่น้องตรงเยาวราชอ่ะคนจีนเป็นแถบคนจีนบ่เป็นคนจีนพี่น้องเป็นคนไทยนี่แหละแต่ว่าเสื้อสายจีนตรงนั้นนะคะทุกอย่างเนะี่ยเป็นไทยหมดนะเพียงแต่ว่าเสื้อสายจีนนะคะแล้วก็ คนเหล่านี้นะคะเขาทําคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทยนะคะเขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่งเพียงแต่ว่าเสื้อสายจีนนะคะเท่านั้นเองแล้วเขาก็มาอยู่ประเทศไทยเป็นร้อยร้อยปีนะคะบเมียนวาพึงมามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงพี่น้องนะคะใกล้มือแล้วนะคะพี่น้องใกล้วันที่จะถึงวันตุจจีนพี่น้องพี่น้องรอเบิงเดอ้อ วันตุ่จีนเนี่ยเนี่ยตอนนี้นะตอนนี้คนไทยอ่ะเออคนจีนนะพี่น้องตอนนี้คนจีนนะนักท่องเที่ยวชาวจีนอ่ะที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อคนจีนนะคะคนอินเดียนะคะที่เห็นอันแบบสองก็คืออินเดียแล้วก็ยุโรปเกาหลีเนาะพี่น้องหลายหลายพี่น้องที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยตอนนี้นะคะอันนี้ก็คือ ยังไม่ถึงตุ๊ดจีนพี่น้องรอเบิงท่าตุ๊ดจีนในแหงสิีนานแน่นหลายกว่าเก่านะคะตุ๊จีนอีกไวๆเนี่ยไม่กี่วันก็จะถึงตุ๊จีนแล้วพี่น้องแหงสรีนานแน่นพี่น้องเดียวสาวฝกกสิปิไทยบรรยากาศมาให้เบิงเนะาะบรรยากาศตุ๊ดจีนที่เยวาวราชเดียวสาวฝจะไปไทายมาให้เบิกเด้อพี่น้องอันนี้คือเป็นนักท่องเที่ยวนะคะเป็นนักท่องเที่ยวคนจีนะ่ะ พี่น่องคิดเบิกว่าถ้าเขาเข้ามาเยอะขนาดเนี้ยแล้วเงินน่ะมันจะหลั่งไหลเขามาประเทศไทยมหาศาลขนาดใดพี่น่องนะคะคนไทยไม่ต้องทําอะไรเลยรอรับอย่างเดียวรอรับเงินยิ้มอย่างเดียวเลยนะคะเพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นมิตรกับทุกเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนาะเป็นมิตรกับทุกประเทศนะ คนไทยเป็นมิตรกับทุกประเทศและก็ค,คนจีนเนี่ยเขาจะชอบคนไทยมากคนจีนเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยกับคนจีนเป็นพี่น้องกันคนจีนกับคนไทยเป็นพี่น้องกันอันนี้คือคนจีนเขาพูดเองนะเราวฝนเบิรงในรายการรายการหนึ่งคนจีนเ่าเองเลยว่าคนจีนกับคนไทยเป็นพี่น้องกันแล้วเขาถามว่าแล้วสามประเทศนะคะสามประเทศที่อยู่ติดกับประเทศจีนอ่ะเขาได้เป็นพี่น้องกับจีนไหมจีนบอกไว้ใส่เป็นเพื่อนบ้าน แต่ว่าคนไทยเนี่ยเป็นพี่น้องกันกับจีนนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะเห็นคนจีนอยู่ในประเทศไทยเยอะมันไม่ใช่เรื่องแปลกน,นะคะเขาก็คือคนไทยเสื้อสายจีน ะะแล้วก็เขาก็สร้างคุณประโยชน์มากมายนะคะให้กับประเทศไทยนะคะพี่น้องอันนี้สาวฝนพามาดูนะคะพามาดูตึกลาบ้านซ่องงามๆพี่น้องอันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นของคนไทยนะคะทุกอย่างเป็นของไทยนะคะวิศวกรไทยแร่งงานไทยเงินทุนไทยทุกอย่างเป็นของไทยหมดไม่มีของคนจีนเลยนะคะทีบาาเล่าออกมาเหว่าเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเนาะ พูดแบบไม่มีข้อมูลเนาะไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคะคนลาวเนี่ยถ้าจะให้มาเทียบเท่าประเทศไทยเนี่ยมันก็ยากไปหน่อยนะคะหนึ่งความคิดของคนลาวบางคนนะคนลาวบางคนที่ยังอยู่ในประเทศลาวเนี่ยยังไม่เปิดกว้าง ะะแต่ว่าคนลาวหลายๆคนที่ไปอยู่ต่างประเทศนะมาอยู่ประเทศไทยเนยแล้วก็ไปอยู่ประเทศอื่นๆที่ไปทํางานหรือว่าไปแต่งงานอยู่ต่างประเทศอันนี้เขาจะเปิดก่วงก่วมขิดนะคะกววมขิดเขาจะเปิดก่วงแบบเขาจะมีโลกอีกโลกหนึ่งซึ่งมองถึงหลักความเป็นจริงว่ามันเป็นแบบใดนะคะเขาจะไม่แบบมาอยู่กับการปลูกฝังเก่า นะคะซึ่งคนที่อยู่ในประเทศบางคนนะคะบางคนก็จะรับแต่ข้อมูลเดิมๆเก่าๆกับโอ้หเนาะว่าประเทศอื่นอะ่ะเขาเป็นแบบไหนบ้างนะคะเนี่ยพี่น้องเบิรงงามขนาดใดพี่น้องความเจริญของประเทศไทยอันนี้นะคะอันนี้ก็คือของคนไทยล้วนๆนะคะประเทศไทยสร้างเองนะคะเงินทุนของคนไทยนะคะสาวฝนก็เอามาให้เบิงเนาะความเจริญนะสาวฝนมาเบิงพี่น้อง เห็นเหล็กสออ่ะนะพี่น้องอยากเอามาให้พี่น้องดเดบิวตในงามอีดีพี่น้องจ้าสุดยอดเลยประเทศไทยนะคะเก่งมากๆวิศวกรเก่งมากนะคะทั้งเก่งทั้งสลาดพี่น้องทั้งเกง่งทั้งสลาดนะคะยอมรับเลยนะคะประเทศไทยเขาจเจริญเพราะว่าบุคลากรเขาสลาดบุคลากรเขามีควอมหูพี่น้องนะคะ,ะ,คะเขาไม่แบบเออเอาเขาบ่ดักดานเอาไงไๆเขาไม่ดักดานเขาเดินหน้าอย่างเดียว นะคะคนไทยนะคะคนไทยเดินหน้าอย่างเดียวเดินหน้าพัฒนานะคะประเทศไทยถึงได้เจริญนะคะ,จะเจริญเจริญก้าวกระโดดพี่น้องเบิ่งเอานะคะนี่ก็คือที่เห็นเขียวเียวอยู่สายมือมุมสายมือนะคะอันนี้ก็กำลังก่อสร้างพี่น้องกาลังก่อสร้างนะคะก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้นเอยเนาะไม่แต่ตึก,ตกสูงสงเนาะประเทศไทยสุดยอดอีลีนะคะพี่น้องสุดยอดอีลีนะคะเห็นแล้วก็สื่ออื่นสอนเจริญหูเจริญตาพี่น้องจ้ะนะคะคนไทยไม่ใช่ว่าจเจริญแค แวัตถุนะจิตใจเขาก็เจริญนะคะควรมีเมตตาอารีคนไทยกับซูกพี่น้องนะคะจากข่าวก่อนที่สาวฝนขึ้นรถบีทีเอสนะคะขึ้นรถไฟฟ้านะคะสาวฝนก็เห็นนะคะคนไทยนะคะที่เป็นผู้ชายนะคะไม่ยอมมานั่งทีพี่นอ้องบ่ยอมนั่งทีนะคะให้ผู้หญิงหรือว่าเด็กเนี่ยนั่งก่อนนะคะคนไทย ผู้ชายนะคะไม่ยอมนั่งนะคะสุดยอดอีลีนะคะจิตใจนะคะคือเขาปลูกฝังกันมาแบบนี้นะคะจิตใจเขาดีงามนะคะสุดยอดอีลีนะคะบานเฮ่าสิ่งที่สําคัญเนาะอยู่บานเห่าสิ่งแหลกคือการศึกษาเนาะพี่น้องถ้าการศึกษาเขาถึงเนาะสาวฝลคิดว่ามันน่าจะพัฒนาไปในทางที่ดีได้นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะตอนนี้ ปีการท่องเที่ยวล่านะคะสาวฝนก็มองว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวกําลังเข้าล่านะคะแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเหมือนประเทศไทยแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนนะคะพยายามเนาะพยายามทําสิ่งดีๆให้คนให้นักท่องเที่ยวเขาประทับใจเขาจะได้กลับไปเที่ยวอีกนะคะคลิปนี้กระบอมี่ยังไลายพี่น้องจ๋าสาวฝนนําภาพบรรยากาศงามๆนะคะ ความเจริญควมรุ่งเรื่องของเมืองสีวิไลของประเทศไทยเอมามาให้เบืองพี่น้องว่านี่คือประเทศไทยของคนไทยไม่มีทุนจีนเลยแม้แต่นดิดเดียวนะคะลากกันไปก่อนเด้ออย่าลืมเป็นกําลังใจเด้อพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า